อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลิซ่าสวยแบบตะโกน ออกงานทีไรแฮชแท็กของเธอทุกอันค่ะ ขึ้นเป็นหลักล้านแฮชแท็กกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ค่ะมีภาพร่วมเฟรมนะคะ ถ่ายกันกับเหล่าบรรดา Global Brand Ambassador Inter นะคะ น้องลิซ่าคือสวยเจิดจรัสมากๆค่ะ เรียกว่าสาวไทยเนาะก็สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกกันเลยทีเดียวนะคะ สวย queen มากๆค่ะ เป็นตัวมัมตัวแม่ของวงการแบบสบายๆ แม้ว่าเธอค่ะจะอายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะคะ ก็ยังสวยนะเจิดจรัสไม่แพ้พี่ๆค่ะ ส่วนงานที่เวนิสอิตาลีตอนนี้ของ Bvlgari ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันต่อค่ะว่าน้องลิซ่าค่ะจะมีบินไปที่ปารีสทำงานร่วมกันกับทางซีลีนต่อด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการ confirm แต่อย่างใดค่ะ แต่อีกงานหนึ่งค่ะบลิงไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ เพราะว่าโรเซ่ค่ะเธอมาโพสต์เอง เธอค่ะจะไปปรากฏตัวนะคะที่เทศกาลหนังเมืองคานเช่นเดียวกันกับเจนนี่ โดยปีนี้นะคะแซงโรรองมีการทำหนังสั้นยกย่องผลงานของคุณชองลุกกาดา ก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็เป็นนักเขียนบทชาวฝรั่งเศสที่เป็นเหมือนกับผู้บุกเบิกวงการของเขาค่ะ จะมีการฉายในรอบปฐมทัศน์ที่เมืองคาน ซึ่งงานเทศกาลหนังเมืองคานเนี่ยจะเริ่มนะคะ ตั้งแต่วันอังคารที่ สิบหก นะ ไปจนถึงเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ แต่เราเนี่ยต้องรอดูอีกทีนะคะว่าโรเซ่ค่ะจะไปปรากฏตัววันไหน เช่นเดียวกับเจนนี่ก็เหมือนกันค่ะ เธอจะไปในฐานะของนักแสดงจาก ซีรีส์ The Idol นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะไปปรากฏตัววันไหนเขาก็ยังไม่ได้แจ้งอะเนาะ ทราบเพียงแต่ว่าเจนนี่กับโรเซ่ค่ะ จะไปปรากฏตัวในหนังเทศกาลเมืองคานแน่ๆ ปีนี้ไปชัวร์นะคะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารเนาะใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า